ใครเคยมีปัญหาที่กินอะไรก็ไม่ค่อยรู้สึกอิ่มบ้างไหมบอกเลยนะครับว่าปัญหาเนี้ยมีสาเหตุส่วนหนึ่งนะครับผมมาจากรูปแบบโภชนาการอาหารที่เราเลือกรับประทานครับซึ่งในปัจจุบันเนี้ยรูปแบบโภชนาการต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารสำเร็จรูปหรืออาหารแช่แข็งต่างๆนะครับจะมาพร้อมกับสิ่งสิ่งหนึ่งครับคือแคลอรี่ที่สูงกว่ามวลของปริมาณอาหารนะครับเขาเรียกว่าความหนาแน่นของแคลอรี่ในอาหารสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญครับผมอย่างเช่นถ้าเราเปรียบเทียบกับสมัยก่อนที่เรากินบริโภคอาหารโดยใช้ธัญพืชกลุ่มไม่ขัดสีต่างๆนะครับพืชผักจากธรรมชาติรวมไปถึงการทานเนื้อสัตว์เพียงปริมาณเล็กน้อยจะทำให้เรารู้สึกว่าปริมาณเนี้ยอิ่มแล้วนะครับนะแต่ในทางกลับกันในปัจจุบันนะครับเรามีอาหารแปรรูปหลากหลายรูปแบบนะครับผมยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเช่นโดนัทนะครับเราทานโดนัทเนี่ยเราได้พลังงานประมาณครึ่งหนึ่งจากอาหารที่บอกไปก่อนหน้านี้นะครับแต่ความรู้สึกในการอิ่มเนี่ยน้อยลงมากๆครับเพราะปริมาณจริงแล้วเมื่อเทียบกันต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งสิ่งนี้แหละจะทำให้ความหิวของเราเนี่ยยังคงมีมากอยู่นะครับและในทางกลับกันก็คือถ้าเราจะทานให้อิ่มเราจะได้รับแคลอรี่ที่สูงมากกว่าเดิมเนี่ย
ครับผม
2-3 เท่าเลยทีเดียวครับนี่แหละคือสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราทำไมรู้สึกหิวอยู่ตลอดเวลาและทำให้น้ำหนักตัวเราเพิ่มขึ้นได้ด้วยนะครับลองไปสังเกตอาหารที่เราทานดูนะครับผม